คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเดิม หรือผู้เข้ามารับชมใหม่ อย่างไรก็ขอฝากช่องน้อยๆของเราเอาไว้ด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ในวันนี้เอง ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในจัดมาเล่า EP ที่ 89 รอยจำแห่งโมเรนา มาดามแองเจล่าแคลนซอส สตรีทรงคุณค่าในความทรงจำ การมีเพื่อนบ้านที่ดีนั้นมีชัยไปกว่าครึ่ง ทว่าหากเรามีเพื่อนบ้านไม่เป็นที่ถูกใจเท่าไรนั้น ชีวิตคงเหมือนกับไร้ความสงบสุข ทั้งๆที่บ้านนั้นคือพื้นที่ส่วนตัวที่เราเองควรมีความสุขเมื่อได้อยู่อาศัย ซึ่งคารินีหญิงสาววัย 19 ปี พร้อมด้วยสามีของเธอเอง ก็คงมีความคิดเช่นนั้น เมื่อต้องย้ายเข้าไปอยู่ในย่านโมเรนาของซานดิเอโก โดยคารินีเธอพบว่าตนเองมีความยินดี และมีความรู้สึกชื่นชอบในตัวคนบ้านใกล้เรือนเคียงอย่าง มาดามแองเจล่าแคลนซอส อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว มาดามแองเจล่าแคลนซอส วัย 84 ปี เธอเป็นหญิงชราที่มีความสง่างาม อาศัยอยู่ในบ้านตรงมุมถนนแกรนเนสและโคลูซา มาดามแคนซอสกับพอลสามีของเธอ ก่อนหน้านี้ในปี 1940 ได้อพยพมาจากประเทศเยอรมนี นับเป็นหนึ่งในครอบครัวผู้อยู่อาศัยดั้งเดิม ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในละแวกใกล้เคียง อันก่อสร้างโดยบริษัทรีฮาซอส ผู้อยู่อาศัยทุกคนภายในย่านแห่งนี้นั้น ต่างรู้จักกันอย่างทั่วถึง และมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มาตลอดระยะเวลากว่า2 ทศวรรษที่อาศัยอยู่ร่วมกันมา และไม่ใกล้ไม่ไกลจากย่านอาศัยแห่งนี้ ตรงบริเวณด้านบนของเนินเขา ยังเป็นที่ตั้งของสถานีตำรวจเวสเทิร์นดิวิชั่นกับมหาวิทยาลัยซานดิเอโกอีกด้วย มาดามกับเซอร์แครนซอส ทั้งคู่เป็นเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กพอยต์โลมาบนถนนมิดเวย์ ทั้งสองคนมีลูกชายกับลูกสาวอย่างละคน ต่อมาเมื่อเซอร์แคนซอสได้จากไป มาดามแคนซอสจึงได้อาศัยอยู่ภายในบ้านชั้นเดียวของเธอแต่เพียงลำพัง คารินีมักจะเห็นเธอออกมาเดินเล่นในบริเวณสวนของบ้านทุกวัน แม้ว่าเธอจะเคยได้ทำการผ่าตัดสะโพกมาแล้วถึง2 ครั้ง และยังมีแนวโน้มที่จะต้องผ่าตัดอีกหน ลูกสาวของมาดามนั้น มักจะเข้ามาตรวจร่างกายของมารดาตนที่บ้านเป็นประจำทุกวัน และพาเธอออกไปซื้อของใช้ภายในบ้านทุกๆวันเสาร์ของสัปดาห์ ในความทรงจำของคารินีนั้น มาดามแคลนซอส เธอเป็นคนที่สง่างามมาก คารินียังจดจำได้ดีว่า มาดามวางตัวได้อย่างสง่างาม ท่าทีของเธอได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี เธอคือสตรีเก่าแก่ที่น่ายกย่อง ดังนั้นเมื่อคารินีได้ทราบถึงข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับมาดามแคลนซอส มันจึงกลายเป็นเรื่องราวที่หลอกหลอน ปั่นป่วนจิตใจเธอ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในเช้าวันเสาร์ อันเป็นวันอธิกสุรทินที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 1992 ลูกสาวของมาดามแคลนซอส ได้แวะเข้ามาหามารดาตนที่บ้านตามปกติวิสัย ทว่าเธอกลับพบร่องรอยบางอย่างซึ่งเป็นที่น่าผิดสังเกตแทบจะในทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในเขตบ้าน โดยไฟหน้าระเบียงนั้นยังคงถูกเปิดทิ้งเอาไว้ ทั้งที่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้ว อีกทั้งบานหน้าต่างซึ่งมักจะเปิดออกรับอากาศยามเช้าเอง ก็กลับยังคงปิดสนิท ลูกสาวของมาดามรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ปกติเท่าไหร่นัก เธอจึงรีบรุดเข้าไปภายในบ้าน เพื่อตรวจสอบความผิดปกตินี้ทันที และเธอก็ได้พบเข้ากับร่างของมาดามแคลนซอส ในสภาพสวมชุดราตรีที่เปรอะเปื้อน ร่างนั้นนอนนิ่งอยู่บนพื้นห้องนอนของเธอเอง ด้วยความช็อกและรับไม่ได้กับภาพที่พบเห็นอยู่เบื้องหน้า ลูกสาวของมาดามได้วิ่งออกไปตามถนนและกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เธอแทบไม่หลงเหลือสติอยู่เลยในเวลานั้น ต่อมาเมื่อตำรวจได้รับแจ้งเหตุและลงตรวจสอบพื้นที่ คาดการณ์ได้ว่าผู้บุกรุกที่ทำการสังหารมาดามนั้น คงจะปีนข้ามรั้วบ้านเข้ามาในยามวิกาล แล้วปีนเข้าห้องนอนของมาดาม ผ่านทางหน้าต่างห้องที่เปิดเอาไว้ มาดามถูกคนร้ายล่วงเกินทางเพศ ก่อนที่จะถูกแทงจนเสียชีวิต จากการสอบถามคนละแวกบ้านใกล้เรือนเคียง พวกเขาบอกกับตำรวจว่า เมื่อคืนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่ผิดปกติเลย นอกเสียจากเสียงดนตรีที่ดังออกมาจากในงานปาร์ตี้ของมหาวิทยาลัย ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเท่านั้นเอง คารินียังจดจำได้แม้กระทั่งเสียงเคาะประตูบ้านของเธอในเช้าของวันที่เหน็บหนาว มันดังขึ้นก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้บอกข่าวร้ายของมาดามแก่เธอ คารินีกล่าว เธอจากไปอย่างทารุณและไม่ได้สมัครใจ เธอต่อสู้ดิ้นรนเพื่อลมหายใจของเธอเอง เรื่องที่เกิดขึ้นกับมาดามแคนซอส ได้พังทลายความไว้เนื้อเชื่อใจของผู้คนในย่านโมเรนาที่มีต่อกันมาตลอดระยะเวลากว่า2 ทศวรรษลง 12 ปีต่อมา ผู้คนต่างห่างหายไปจากความทรงจำอันเลวร้ายของย่านแห่งนี้ หลงเหลือเพียงครอบครัวแคนซอสและคารินี ซึ่งยังคงติดใจกับคดีความของมาดามที่ค้างคาอยู่ในแฟ้มคดีของกรมตำรวจซานดิเอโก คนร้ายยังคงลอยนวล คดีนี้ยังไม่ได้รับการไขความให้กระจ่าง โจแอนนาคารินี เธอได้คอยโทรศัพท์ไปสอบถามความคืบหน้าของคดี2 ครั้งต่อปี ทว่าคำตอบที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่ยังคงเป็นเช่นเดิมในทุกครั้งที่สอบถาม คดียังไม่ได้รับการคลี่คลาย คารินีไม่เพียงต้องทุกข์ทนเมื่อนึกถึงการกระทำโหดร้ายของคนร้ายที่ทำกับมาดามแคนซอส มันล่วงเกินเธอ และยังแทงเธอจนเสียชีวิต ทว่าคำตอบของคดีนี้ยังคงไร้วี่แววที่จะไขความให้กระจ่างขึ้นมาได้ คำถามมากมายในหัวของคารินียังไร้หนทางที่จะได้รับคำตอบ มาดามแคนซอสไปทำอะไรให้คนร้ายเจ็บช้ำน้ำใจหรือไม่ จึงต้องกระทำต่อกันเช่นนี้ มาดามแคนซอสจะรู้จักมักคุ้นกับคนร้ายรายนี้หรือไม่ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คนร้ายจะถูกจับกุมตัวได้หรือไม่ นับแต่นั้นเรื่อยมา คารินีต่อสู้เพื่อให้คดีของมาดามแคนซอสเป็นที่สนใจของสาธารณชน มาดามยังไม่ได้รับความเป็นธรรม คารินีกล่าวว่า มาดามยังอยู่ในความทรงจำของฉัน เธอหลงทางและยังไม่ได้จากไปอย่างสงบ คดีของมาดามยังคงอยู่ในแฟ้มของกรมตำรวจซานดิเอโก ร้อยโทเออร์นี่เฮอร์เบิร์ตกล่าว ยังมีการตรวจสอบหลักฐานทางกายภาพอีกครั้งเป็นประจำ โดยหวังว่าจะพบผู้ต้องสงสัยที่ตรงกัน ผ่านฐานข้อมูล โปรไฟล์ DNA และลายนิ้วมือซึ่งอัปเดตแล้ว เวลาผ่านเลยไปจนกระทั่งเข้าปีที่ 25 คดีซึ่งถูกแช่แข็งนี้ก็เริ่มละลายสู่ความจริง หลังจากการตรวจสอบ Familial DNA ในที่สุดนักวิจัยก็ได้รับข้อมูลสำคัญที่จะสามารถไขความกระจ่างให้แก่คดีของมาดามแคนซอสได้ จากที่ก่อนหน้านี้ได้ทำการตรวจสอบโปรไฟล์ DNA ค้นหาเทียบในฐานข้อมูลผู้กระทำผิดของรัฐ แต่ไม่พบว่าตรงกับใครเลย อัยการเขตบอนนี่ดูมานิสกล่าวว่า ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีการส่งคดีโดยกรมตำรวจซานดิเอโกและสำนักงานอัยการเขตไปยังกระทรวงยุติธรรม เพื่อขอตรวจสอบ Familial DNA หวังว่าจะขยายฐานข้อมูลการค้นหาให้ลึกและกว้างขึ้นได้มากพอจะพบความจริง การขอตรวจสอบ Familial DNA ช่วยให้เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจสอบสามารถค้นหาข้อมูลในฐานระบบที่กว้างขึ้นได้ โดยเจ้าหน้าที่พุ่งความสนใจไปยังเครือญาติของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะก่อเหตุในครั้งนั้นขึ้น ผลจากการตรวจสอบ Familial DNA กลับพบว่ามันตรงกับข้อมูลของบุคคลหนึ่ง ซึ่งขึ้นสถานะระบุว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว จากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ในปี 2006 ที่ซานดิเอโก อย่างไรก็ตาม ผลการตรวจ Familial DNA ยังชี้ความเป็นไปได้อีกอย่างว่า ผู้ร้ายอาจเป็นน้องชายของบุคคลนั้นที่เสียชีวิตไปแล้วก็เป็นได้ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อพิจารณาความ โดยน้องชายคนนั้นยังมีพี่ชายที่มีชีวิตอยู่อีกหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ทำการสืบสวน จึงได้นำตัวอย่าง DNA ของพี่ชายที่ยังมีชีวิตอยู่มาเพิ่มเติม พร้อมทั้งได้ทำการกักตัวเขาไว้ในฐานะผู้ต้องสงสัย อดัมดูท่า เจ้าหน้าที่แลบของกรมตำรวจซานดิเอโก ก็ได้รับตัวอย่างเนื้อเยื่อจากแพทย์ผู้ชันสูตรร่างของเจฟฟรีย์ ฟอล พี่ชายคนที่เสียชีวิตไปแล้วโดยอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เมื่ออายุได้ 42 ปีมาเพิ่มเติม หลังการตรวจสอบ DNA จากเนื้อเยื่อที่ได้มา ในที่สุดเจ้าหน้าที่จึงได้ทราบความจริงแน่ชัดแล้วว่า DNA จากเนื้อเยื่อบางส่วนของนายเจฟฟรีย์ ฟอลตรงกับตัวอย่าง DNA จากที่เกิดเหตุ ฟอลคือผู้ที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนั้น นับเป็นคดีที่สามารถไขความกระจ่างได้ เมื่อพยายามทำการเก็บหลักฐานเพิ่มเติม และสืบสวนต่ออย่างไม่ย่อท้อ ดูมานิสกล่าวว่า ผลการทดสอบนี้ทำให้คดีที่ยืดเยื้อกว่า2 ทศวรรษจบลง ครอบครัวของเหยื่อเองก็ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทนที่ก่อตัว เนื่องจากความคลุมเครือของคดีมาอย่างยาวนาน แม้ว่าการเข้าถึงฐานข้อมูล DNA ครอบครัวในสหรัฐจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมของหน่วยงานซึ่งบังคับใช้กฎหมาย และยังสามารถนำผลทางวิทยาศาสตร์มาขับเคลื่อนการสืบสวน จนคดีคลี่คลายปมทุกอย่างลงไปได้ในที่สุด เฮดี้ ลูกสาวของแองเจล่า แครนซอส เมื่อทราบข้อคลี่คลายของคดีแล้ว เธอกล่าวว่า ไม่นึกเลยว่าคนที่ลงมือและหนีไปจะเป็นมิสเตอร์ฟอล เขาอาศัยอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามถนนของครอบครัวเรา แต่ตอนนี้เขาไม่อาจหนีได้อีกแล้ว วันที่ 14 เมษายน ปี 2017 สำนักงานอัยการเขตซานดิเอโกเคาน์ตี้ ประกาศอย่างเป็นทางการถึงคดีของมาดามแองเจล่า แครนซอส วัย 84 ปี ที่เกิดขึ้นภายในปี 1992 ว่าได้รับการคลี่คลายลงแล้ว หลังจากทำการตรวจสอบ DNA ของครอบครัวที่ดำเนินการโดยกระทรวงยุติธรรมแคลิฟอร์เนีย DOJ ในเวลานี้ไร้ซึ่งคำสารภาพใดๆจากผู้กระทำผิด ไร้ซึ่งการเผชิญหน้าใดๆระหว่างครอบครัวผู้เสียหายและผู้กระทำผิด เนื่องจากทุกอย่างได้เลือนหายไปตามเวลาที่เคลื่อนผ่าน แม้ความจริงจะเปิดเผยแล้ว แม้ความกังวลที่หนักอึ้งจะบางเบาลงแล้ว ทว่าความเจ็บปวดอันหนาวเหน็บ ยังคงฝังลึกในใจใครหลายคนที่รักในตัวเธอ มาดามแองเจล่าแคลนซอส สตรีที่งดงามแห่งโมเรนา โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดแล้ว มันรู้สึกหวิวในใจชอบกลกับเรื่องราวของมาดามนะคะ คือแอดมีคุณยาย ซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน ด้วยความที่เราโตมากับคุณยายมากกว่าคุณแม่ซะอีก พอได้รับรู้เรื่องราวของมาดามแล้ว มันก็คล้ายว่าเราจะเข้าใจได้ในความรู้สึกของเฮดี้ผู้เป็นลูกสาวท่าน หรือความรู้สึกของคารินีที่เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงท่าน หญิงชราในวัย 84 ปี ทั้งยังอยู่บ้านเพียงลำพัง ไม่คิดเลยว่าผู้ชายคนนั้นจะกระทำการได้ลงคอ แอดยังจำวันที่คุณยายของแอดท่านเริ่มจำความอะไรไม่ได้แล้ว เอาแต่นั่งพูดวนซ้ำไปซ้ำมาแต่เรื่องเดิมๆ คำถามเดิมๆว่า เรากินข้าวหรือยัง กินโอวัลตินไหม เดี๋ยวยายจะชงให้ แอดคิดว่าทุกคนล่ะค่ะ เวลาที่แก่ตัวลง จะชอบคิดถึงอะไรเก่าๆที่มันผ่านมาแล้ว คงเพราะหนทางข้างหน้ามันสั้นลงเรื่อยๆแล้ว ทุกคนที่แก่ตัวเหมือนย้อนไปสู่ช่วงเวลาที่เขาเป็นเด็ก ซึ่งควรที่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี เชื่อว่าเฮดี้เองก็คงไม่อยากให้มาดามแคนซอสต้องอยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียว แต่คนที่ยึดติดกับความทรงจำเดิมๆ เขาย่อมอยากอยู่ในที่เดิมๆของตนเอง ที่เคยอยู่ร่วมกับคนรักแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันคล้ายว่าจะเป็นโชคชะตา ทว่ามันก็เป็นลิขิตที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้แล้ว คงมีคำถามเดียวกันในหัวก็คือ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย ซึ่งการจะหาคำตอบของคำถามนี้ให้ได้นั้น มันเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย ท้ายที่สุดนี้หากข้อมูลของเรื่องราว มีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคำติชมที่มีเข้ามา แอดจะพยายามปรับปรุงให้ทุกๆคลิปมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด จะให้แอดรับปากว่าไม่มีข้อผิดพลาดเลยคงเป็นไปไม่ได้แน่ๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มีมาพูดคุยกัน ใครหลายคนเลยนะคะ ก็ชอบฟังเรื่องราวเหล่านี้เป็นสาระหนึ่งเหมือนกัน บางคนฟังมามากกว่าแอดอีกค่ะ พี่ๆก็ได้ให้ความรู้เพิ่มเติม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างดีมาตลอด อะไรที่ผิดพลาดก็ให้คำแนะนำ และไม่ถือสาว่ากันแรงๆ ยังคอยเป็นกำลังใจให้กันอย่างดีมาตลอด แอดก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะคะ จากใจเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ